เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับพวกเราครับ ดาวแล้วไก่ Channel นะ
ใช่ครับ
แน่นอนครับ
<laughs> วันนี้ก็อยู่กันสามคนนะ ก็
แน่นอนครับ
นี่ชื่อเกมอะไรครับเนี่ย
ชื่อ MountYourFriends นะครับ
แน่นอนครับ
ทำไมวันนั้นผมเรียกไข่หมุนวะ
<laughs> เป็นเกมออกแนวสิบแปดบวกนิดหน่อย
เกมไข่หมุน นะฮะก็
อย่าพูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดีกว่าครับ
ไปครับ
เริ่มเลยครับ
ครับ คุณ dam เริ่มก่อนครับ
เริ่มเลย ทำไมกูต้องเริ่มก่อน
ข้างๆใช่ปะอันเนี้ย
ใช่ใช่
แล้วกูเป็นคนขี่เนี่ยวะ
เออเดี๋ยวจะมาถามว่า โอ้ ทำไมทุลักทุเลเริ่มมาก็
ต้องไปใครวะ
คืนให้มันสวยๆหน่อยดี
โอ้
เฮ้ยโอ้โห
วะ
ย
นานมาอะไรคนแรกกันเนี่ย โอ้
โอ
ใช่แล้วครับ
้
ก็เป็นเกมเกี่ยวกับ การต่อตัวนะครับเหมือนยิมนาสติกอะไรครับ
เกี่ยวเกี่ยวอะ ต่อตัว
ใช่ครับ
ใคร
แต่ตัว
ที่ไม่สามารถต่อตัว เป็นคนสุดท้ายได้ก็คือฝ่ายแพ้ไป
โอ้ย โอ้ยมันบินได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่นอนครับประมาณนี้นะครับการเล่นก็กดจะกดยากหน่อย เหมือนเกมจะปัญญาอ่อนนะครับแต่ก็ก็ปัญญาอ่อน
ไม่ใช่ยากธรรมดาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆครับ
<laughs> คนเล่นก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันครับ
เฮ้ย ใช่เหรอวะ ใช่เหรอ
<laughs> เฮ้ยอย่างนี้มันต้องแบบแพ้ต้องลงโทษเลยเว้ย
เออ ใครแพ้เป็นอะไรดี
อะไรดีวะ
เป็น เป็นแพะ
ลอยได้
เป็น
เฮ้ย
<laughs> แพ้เป็นแพ้
เฮ้ย เฮ้ยฮึบฮึบฮ
ปึ๊บึ
บ
โอ้ยโอ้ยดูดิ
เฮ้ย
ไปจับไข่เขาอีกอะ
อาจู อาจู
ไข่เขียว
เฮ้ยจับขาหน่อย เฮ้ยอ่ะ เออท่านี้เท่ดีว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยมึงเอางี้เหรอ โอ้โห เอางี้เลยเหรอ
โอ้โอ้ย สมองสมาธิไปหมดแล้ว
การบังคับนะครับก็ต้อง
สมาธิต้องไม่มีครับต้อง ต้องมีนี่นะครับ
เป็นการบังคับที่การกด ดับเบิลยู เอส เอ ดี นะ จังหวะบังคับก็จะเป็นอ่า ยากเหมือนกันนะครับ
นี่ครับ
ไหน
คอนเซ็ปต์ครับ
ประมาณนี้
ไหนไหนไหนโชว์นี้แบบแบบโหดๆเลย
อย่างนี้นะครับ
ชูมือชูมือชูมือ
<laughs> ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป
ตัวต้องติดกันครับพวกเรา นั่นแหละครับติดกัน
ติดครับแล้วออกไม่ได้แล้วครับเนี่ย
enter ครับไม่ไกลครับ เท่เนี่ยท่าเท่เลยครับ นั่นแหละครับ หน้า
อะไรวะ
หน้าอื่นเนี่ยดิเนโอ้
โอ้ยหัวมง
โอ้ยลอยลอย
หัวมงแปะ
โอ้ โอ้
อุ้ยจำไม่ถึง
โอ้ ไปแล้วครับกด S S แล้วก็ร้อยอึ๊บ จะทำยังไง
เฮ้ย
แน่นอนครับและเกมนี้มีจอจะได้เปรียบครับผมแต่พวกเราไม่
เอาละครับอาเมลจะทำยังไงจะทำยังไง
ไม่ใช่ครับ
กูครับกูกูครับ
เอาเหรอไม่ใช่เหรอเอาเอามึงเหรอครับ
กูครับ กูครับ
เอ้ยจับเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะยาวไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อเป็นสะพานลอย
<laughs>
นี่
มาแล้วเอาแล้ว
เอาดิเฮ้ยเฮ้ยเดินได้ด้วย นี่มันบีบอยนี่หว่าเนี่ย
อุ้ย อุ้ยดูตัวเอดิ
จับเต็มมือเลย เฮ้ยถึงไวจังแล้ว
เออมีเวลาตั้งเยอะใช้ให้มันคุ้มหน่อยดิ
เออ
โอ้ย
เฮ้ยแปะเขาแปะอ้าวเฮ้ยทางนู้นเฮ้ยทางนู้นทางนู้นไม่ทางนี้ทางนู้น
เออเออเออ
จะไปไหน
ไร้ไร้แรงโน้มถ่วง
เฮ้ยทำอะไร โอ้ย
โอ้ ขี่แข้งขี่ขา
เฮ้ยทางนู้น ลงมาทำไมเขาไปทางนู้นกัน
กูไม่ได้แกล้งนะเว้ยเมื่อกี้เนี่ย กดผิดจริงๆดี
และแน่นอนครับเกมนี้ต้องใช้สมาธิขั้นสูงเลยครับผมไม่นั้นจะเล่นไม่ได้จริงๆครับ
เจ้าใครหมุน
ผมต้องไปนั่งสมาธิที่วัดถำซัมจั๋งมาประมาณห้าวันครับผม
นะ
เพื่อเล่นเกมนี้เหรอ
และแน่นอนว่าครับที่จะทำให้มีสมาธิได้
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว
ต้องกินฮานามิด้วยครับผม
ทำไมต้องกินฮานามิวะ
มัน
มันเป็นข้าวเกรียบ
เขาเก็บกุ้งครับเขาเก็บรวยเพื่อน
ใช่
กินทำไมเกี่ยวอะไรกับเล่นเกมนี้วะ
มันเกี่ยวอะไรวะ
ก็ดูนะครับมันมีกี่คนเพื่อนมันมีเป็นสิบสิบ
เฮ้ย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 
เอาดิไอเด็กเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง
เฮ้ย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 
วายแพ้แพ้แล้วมึงอะ
เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วมึง
แพ้เอาไหม แน่นอนครับคนแพ้ต้องโดนประณามนิดหน่อยครับ
ทำไม
ร้องเพลงครับ
เพลงอะไรครับ
ฉันโกหกเมียครับของพี่เปิ้ลนาคอน
โอ้
ไปเฮ้ยเฮ้ย
ฉันโก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ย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 จะทำไงจะทำยังไงจะทำคิดยืนคิดอยู่ครับเกาะแม่งจังหวะเนี้ย
ตรงนี้มันยากจังวะมันไปไม่ได้เลยวะ
เอามือติดมือติดครับมือติด
เฮ้ยเกมนี้ ต้องร้องกันสองคนนะครับ ต้องหาคนแพ้คนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเออ
เป็นไรครับ
แน่นอนครับเหมือนจะละเมอ
เนี่ยง่ายๆทำไมมึงขึ้นไม่ได้ไว้dam ตรงนี้ มึงเป็นอะไรมึงบอกมาดิ
ไม่ใช่เว้ยมึงเห็นไหม
เอาที่ผายแล้ว
มึงเห็นตรงท่อนใช่ไหมเนี่ยตรงแขนมันอะมันจับไม่ได้ ลงไปจับไม่ได้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรล่ะ ดู
อ่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยจับไว้ดิลูก
เอาดีขึ้นมาดี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นิโกเลยนะตัวเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีท่ายากด้วยอ่ะ
หายแล้วเฮ้ยเฮ้ยแตะมันหน่อยแตะมันหน่อย
แรงหมดเหรอเอาดีเอาดี
เฮ้ยเออ
หมดเอา
เฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ยยากนะเว้ย เนี่ยถ้าถ้าแปะไม่ดีไม่ถึงเลยนะเว้ยมืออ่ะ
เออดิกูกูเจอตัวแขนมันกูแปะไม่ถึงเนี่ย เอาเอามือสั่นเอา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 
อาร์ม W W กับ S กดเลยเชื่อกู กดอีกเลยเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาเลยมึงเอาเลยมึง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไอ้อาร์มไอ้อาร์มสิเว้ยอ่ะ
ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
อ่ะร่องรอยอารยธรรมของพวกเรานะครับเนี่ย
มือพันกัน
เนี่ยเนี่ยมันมาติดติดตรงเนี้ยเยอะมากอ่ะไอ้ตรงตรงเนี้ย
เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ด้านนี้มันให้ตรงไปไม่ใช่เหรอทำไมขึ้นข้างบนกันวะ
ทำไมวะ ไม่รู้ ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ยังไงก็ผมก็ขอฝากช anel ของเราด้วยนะครับ ดาวลูกแก่ Channel
ใช่ครับอันนี้ก็คลิปแรกครับที่จะออกต่อสายตาประชาชีประชาชนคน YouTube Facebook Twitter Line Instagram
มึงก็เอาให้หมดดิสิชิบหาย
Google Firefox ทุกอย่างครับ ก็
เอาแอลไปไหนแล้ววะออกแล้ว
ก็ไงก็ก็ขอบก็ติดตามของงานของเรานะครับเดี๋ยวออกมีมาให้เรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆครับแน่นอนครับเราสัญญาว่าเราเฮ้ยอย่าไม่ดีเพลงนั้นนะ เอาละครับก็ยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์กันก็ subscribe กันด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุกกู
บ๊ายบายครับ